ชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้ คุณค่อนข้างที่จะมีความลังเล หรือไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจของหน้าที่การงาน ในเดือนนี้อยากให้คุณระมัดระวังถึงความรับผิดชอบที่คุณอาจจะต้องรับผิดชอบเกี่ยวเรื่องของการงานให้กับคนอื่นค่อนข้างเยอะ รวมถึงคุณจะต้องระมัดระวังถึงคนใส่ร้ายป้ายสี ที่คุณอาจจะต้องเป็นเหยื่อในการที่จะรับผิดชอบแทนคนอื่นก็อาจเป็นไปได้ ทั้งนี้งานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีความตั้งอกตั้งใจก็ขอให้คุณมีความมั่นใจในตนเองและลุยกับมันไปให้เต็มที่ เพราะว่าความลังเลนั้นจะสร้างความเสียหาย หรือ ทำให้ขัดขวางการเจริญเติบโตของหน้าที่การงานของคุณในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ ขอให้คุณมั่นใจว่าจริงๆแล้วชาวลัคนาราศีมังกรค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของตัวเองอยู่แล้ว เป็นคนที่มีความคิดมีความมั่นใจและมีความเก่งในตัวเองที่จะสามารถทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็น ก็ขอให้คุณมีความมั่นใจลงมือทำลังเลให้น้อย งานของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับทางด้านบันเทิง งานดนตรี งานศิลปะ หรืองานความสวยความงามงานบริการต่างๆ ก็จะช่วยส่งเสริมให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้ในเดือนสิงหาคมนี้เช่นเดียวกัน ทางด้านการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้ ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้ คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่บ้างพอสมควร เพราะอาจจะมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภและการเงินของคุณในเดือนนี้ แต่ทั้งนี้ คุณก็จะสามารถที่จะบริหารหรือจัดการทางการเงินของคุณได้อย่างไม่ยากเย็น ขอให้คุณมีความตั้งอกตั้งใจ วางแผนไม่ประมาทเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่าย คุณก็จะสามารถผ่านพ้น วิกฤตในเรื่องการเงินในเดือนนี้ได้อย่างไม่ยากเย็น สำหรับบางคนช่วงนี้อาจจะหวังในเรื่องของการเงินการทองในหลายๆอย่าง หรือการทำมาหากินที่มีการวางแผนหรือมีการทำงานที่จะคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองเอาไว้ ก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่นิ่งๆ อาจจะยังไม่ค่อยหวือหวา แต่อาจจะเป็นไปได้เรื่อยๆ ก็ขอให้คุณยังมีความตั้งอกตั้งใจ มีความมุ่งมั่น ขยันที่จะทำมาหากิน รับรองได้ว่าอีกไม่นาน การเงินของคุณก็จะค่อยๆขยับโตขึ้นได้อย่างแน่นอน ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้ สำหรับคนโสด คนโสดช่วงนี้ คุณอาจจะมีคนเข้ามาทำความรู้จักคุณจากคนต่างแดนหรือต่างชาติต่างภาษาก็อาจเป็นไปได้ แต่ช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่ค่อยจริงจังกับการมีคนเข้ามาหาคุณสักเท่าไหร่นัก ก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันไป จะเป็นการดีสำหรับคุณเอง คนที่เข้ามาส่วนใหญ่แล้วก็มักจะมี ข้อขัดแย้งหรือค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตนเอง ซึ่งคุณอาจจะไม่ค่อยชอบ เพราะคุณก็มีความคิดเป็นตัวของตัวเองมากเช่นกัน ดังนั้นหากใครเข้ามาแล้ว แล้วมีความคิดหรือค่อนข้างที่จะขัดแย้งหรือมั่นใจในตนเองมาก ก็อาจจะขัดแย้งหรือไม่ก็ไม่ค่อยถูกสเปคของคุณมากสักเท่าไหร่นัก ความรักของคุณในช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยมีความแน่นอน ก็อยากจะให้ค่อยๆดูใจกันไปสำหรับคนที่มีคนเข้ามาหา หรืออยากจะเข้ามาศึกษาด้วย สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ก็อยากให้ค่อยๆคุยกัน อย่าใช้อารมณ์ในการคุยกัน เพราะต่างคนก็ต่างรู้ว่าตัวเองนั้นมีความมั่นใจในตนเองในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการวางแผนอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับอนาคต ในเรื่องของความรักความมั่นคงให้กับครอบครัว ในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะอาจจะมีการวางแผนที่จะมีเด็กหรือมีลูกเพิ่มขึ้นมาก็อาจเป็นไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรบางคน ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวบ้างก็จะเป็นการดี ดังนั้นในช่วงนี้หากคุณคิดจะทำอะไรแล้ว หากคุณมีความร่วมไม้ร่วมมือกัน ถนัดกันคนละด้านช่วยส่งเสริมกัน ก็จะทำให้ครอบครัวของคุณนั้นมีความเป็นปึกแผ่น แน่นแฟ้นและมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง